ครับอาจารย์สวัสดีครับนักเรียนเทอมนี้นะเดี๋ยวเราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะครับเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะส่งไฟล์ไปให้ในไลน์นะขอให้ทุกคนเนี่ยดาวน์โหลดด้วยก็หยิบ iPad มาเริ่มตั้งใจเรียนกันได้แล้วครับ
2,000 years later.
โอเคครับเดี๋ยวข้อนี้นะเราจะต้องทำการบวกลบคูณหาร
ขอโทษครับอาจารย์พอดีว่าผมมาสายครับ
ทำไมถึงมาสายแล้วเนี่ย
อ๋อพอดีว่ารถติดครับอาจารย์
โอเค อาจารย์จะต้องหักคะแนนเรานะ
ได้ครับ
ไม่เป็นไรเราเชิญไปนั่งเรียนได้แล้วอาจารย์จะได้สอนต่อ
ครับ ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
อืม
โหวันเนี้ยอาจารย์สอนโคตรยากอะพวกนายคิดว่าจะทำกันได้ปะ
เราคิดว่าเราทำได้นะเพราะว่าเราฝึกทำโจทย์แล้วก็ทบทวนอ่ะ
โหบุ๊กก็นายเรียนเก่งอะดีเรากับเก่งไม่ได้เรียนเก่งเหมือนนายสักหน่อย
อืมงั้นบุ๊กอะติวให้พวกเราสองคนไหมล่ะ
ได้นัดวันมาเลยเดี๋ยวเราติวให้
โอ้ยทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ย
ไอ้ตั้งใจหน่อยสิบุ๊กเนี่ยอุตส่าห์มาติวให้พวกเราเลยนะ
โหเก๋ก็มันยากอ่ะ เอางี้ไหมพวกเรามาทำโพยข้อสอบกันดีป่ะ
ไม่ได้นะไอ้มันผิดนะเราไม่ควรปลอมโกงในข้อสอบนะ
โอ้โอเคโอเคเราไม่ทำจริงหรอกเราแค่พูดเล่นแหละ
ดีแล้ว
อ่ะวันนี้เราพอแค่นี้แหละบุ๊คคิดว่าเราน่าจะทำกันได้แล้วนะ
อืมงั้นก็เดี๋ยวบุ๊กกลับกันแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวเราสองคนไปกันก่อนนะ
โอเคได้เดี๋ยวเรานั่งอ่านต่ออีกสักแป๊บแหละพอดีว่ายังคิดว่ารู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้เท่าไหร่
โอเคงั้นเจอกันเพื่อนโชคดีไอ้
โอเคได้เจอกัน
นะ
โอ้ย รู้สึกว่าทำไม่ได้เลยว่ะ ทำไงดีนะ หรือว่าเราจดโพยเข้าไปดี จดสักหน่อย แบบสูตร โอเค น่าจะไม่มีใครรู้หรอก
สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน อันนี้คือการสอบครั้งสุดท้ายของเทอมนี้นะครับ เป็นข้อสอบปลายภาค ขอให้นักศึกษาทุกคนนะครับ ตั้งใจทำข้อสอบนะครับ อย่าทุจริตและโกงในการทำข้อสอบนะครับ ใครที่มีนาฬิกาหรือโทรศัพท์มือถือรบกวนนำมาวางที่พื้นด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะแจกข้อสอบกันนะครับ คุณมีเวลาในการทำข้อสอบ1ชั่วโมงนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำข้อสอบนะครับ เริ่มได้ครับ การโกงข้อสอบนะครับ หรือว่าการที่เราแอบหยิบโพยหรือมีอะไรติดตัวมานะครับ อาจมีโทษทัณฑ์บนพักการเรียนหรือว่าอาจจะพ้นสภาพนักศึกษาเลยก็ได้นะครับ อาจารย์พูดเตือนนะครับ อาจารย์ไม่ได้หมายถึงใครคนใดคนหนึ่ง ไอ้ ทำอะไรน่ะ
เปล่านะครับอาจารย์เปล่านะครับ
อาจารย์เห็นนะ เธอมีอะไรในเสื้อไหนเอามาดูซิ
ไม่มีอะไรนะครับอาจารย์
ไหนอาจารย์ขอดูหน่อย
ไม่มีครับ
ไหนดูซิอาจารย์เห็น นี่ไง เธอมีโพย เธอแอบจดโพยมาเหรอ
เปล่านะครับผม
เหมือนข้อสอบเลยงั้นอาจารย์ขอให้ไอซ์ไปเจออาจารย์ใหญ่นะครับ เชิญครับ เชิญออกจากห้องสอบได้เลยครับ
นี่แหละครับผลของการทุจริต เป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำนะครับ
เออเนี่ยรู้เรื่องที่ไอซ์โดนพักการเรียนหรือยัง
อ๋อรู้เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันไอ้ทำผิดแถมยังติดสินบนอาจารย์อีกโดนโทษหนักเลย
อืมดีนะเราอะไม่ได้จดโพยแบบไอซ์ไม่งั้นเราก็คงซวยไปด้วยแล้ว
ใช่ถูกต้อง